ความรักในช่วงปัจจุบันนะคะสำหรับคนโสดโสดโสดนะคะ ใครที่โสดมานานนะคะ ความรักในช่วงปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกไพ่ไกลทองปราบชาละวันนะคะ ก็ยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจสักเท่าไหร่ค่ะ ไพ่พระพิรุณสายฝนนะคะ คุยได้คบคุยไปเรื่อยๆ คุยกันแบบเพื่อนไปก่อน ยังไม่มีสถานะค่ะ เอาความสบายใจเป็นหลักค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่เทพพระอังคารนะคะ มีโอกาสเลือกก็เลือกไปก่อน ตอนนี้โฟกัสที่งานเงินความมั่นคงเป็นเรื่องอันดับหนึ่งค่ะ ความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่สองรองลงมานะคะ สำหรับคนโสดโสโสดนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับเรื่องของความรักในปัจจุบันนี้นะคะ บางทีอ่ะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำค่ะ ไม่ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เข้ามาก็คุยได้ถ้าถูกใจนะ ถ้าไม่ถูกใจค่ะ ก็ไม่คุย แต่ว่าคุยแบบเพื่อนไปก่อนนะ ยังไม่มีสถานะอะไร ตัวคุณเองค่ะ ขอแบบบุกเบิกในเรื่องของผลงานรายได้หน้าที่การงานการเงินก่อน ขอความมั่นคงก่อนเนี่ยค่ะ เรื่องของความรักอะไม่รีบเลยนะแต่ถ้าถ้าจะมาค่ะ ก็ต้องแบบว่าเป็นเป็นคู่ที่ดีอะถ้ามาแล้วแบบทะเลาะกันมีปัญหาขัดแย้งมาควบคุมบงการเงี้ยคุณไม่เอาเลย หรือแบบมาแล้วแบบเออเจ้าชู้อ่ะอ่าไม่จริงใจอย่างเงี้ยคุณไม่เอาเลยเออไม่ไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ความรักคนโสดนะปัจจุบันนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดีอย่างไร คือความเป็นตัวตนของคุณน่ะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก แล้วตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้มีความรักดีๆเข้ามาด้วย มีแค่แบบคนคุยอ่ะก็คุยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีความชัดเจนอะไร ไพ่ดาวพระเกตเพราะอะไร เพราะว่าความรักของคุณอ่ะมันยาก มันยากตรงที่หน้าที่การงานความรู้ความสามารถฐานะครอบครัว ความเหมาะสมอะค่ะ ถ้าใครที่จะเข้ามาเป็นคู่กับคุณเนาะ ต้องมีความแบบเสมอกันน่ะ ต้องมีความเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางสังคม ทางครอบครัวเนาะ หรือว่าต้องเป็นที่ยอมรับของแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะ หรือบางท่านน่ะเป็นคนแบบมีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ เป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะ ถือศีล ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมชอบสร้างบุญสร้างกุศลทนุบำรุงพระพุทธศาสนา รักอิสระชอบท่องชอบท่องเที่ยวทำบุญอย่างเงี้ยเนาะสายบุญน่ะแล้วถ้าพลังงานไม่ตรงกันนะคะมันก็เป็นเรื่องยาก เอาแค่ว่าใครที่จะผ่านเข้ามาได้ค่ะยังยากเลยค่ะอย่าเพิ่งพูดถึงคนที่แบบว่าเข้ามาแล้วจะไปต่อได้ไหมอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะอีก step หนึ่งเลยดาวพระเกตมงคลเลขเก้าอย่างเงี้ยค่ะบ่งบอกถึงคนที่แบบมีคู่ยากได้คู่ที่ดีอะค่ะคู่ที่เหมาะสมอะต้องผ่านความเห็นชอบจากผู้ใหญ่หรือแบบ บางท่านนะคะหมายถึงผ่านความเห็นชอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เลยอ่ะบางท่านเป็นคนที่แบบเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคเนอะหรือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาอย่างเงี้ยค่ะอ่าขอดูอีกสองใบนะความรักคนโสดช่วงปัจจุบัน เนี่ยเมื่อกี้พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนาะดาวพระเกศประกบกับพระเทวฤาษีค่ะผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงคนที่แบบว่าโลกโลกส่วนตัวสูงรักสันโดษชอบความสงบชีวิตติดบุญ กิจวัตรประจำวันเลยคือแบบทานศีลภาวนาสมาธิอุทิศบุญเงี้ยค่ะทำบุญทุกรูปแบบไม่เจาะจงไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ทำบุญกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญน้ำท่วมทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้อย่างเงี้ยค่ะแต่หลักๆจะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติบูชานะการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิถวายกุศลครูบาอาจารย์ สร้างคุณงามความดีอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่แบบยึดมั่นในคุณงามความดีในเรื่องของทางธรรม ควบคู่กับทางโลกไพ่ไพ่พระศิวะควบคู่กับทางเอ่อไพ่ไพ่พระเทวฤาษีในเรื่องของทางธรรมควบคู่ทางโลกหมายความว่าในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีในเรื่องของสัมมาชีพคุณก็พัฒนาตัวเองอีกเหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ความรักนะปัจจุบันของคุณนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร อีกหนึ่งใบนะคะเนี่ยไพ่ความไม่เที่ยงเป็นไพ่ปฏิบัติหมดเลยค่ะ คู่ค่ะที่จะแบบเหมาะสมสำหรับคุณน่ะต้องเป็นคู่ศีลเสมอกันน่ะสามใบเนี่ยต้องเป็นคู่ศีลเสมอกันจริงๆมีเขาเรียกว่าไงอ่ะมีศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอกัน มีความศรัทธาเสมอกันมีครูบาอาจารย์เสมอกันมีศีลเสมอกันเป็นคนที่แบบเคารพศรัทธาต่อครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตนเองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เป็นคนที่แบบมีความเป็นวิทยาศาสตร์นะมีความศรัทธาควบคู่กับปัญญาแล้วก็ไม่ได้งมงายเน้นในเรื่องของการปฏิบัติบูชาคือสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ อ่า เขาเรียกว่ายังไงอ่ะในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพหน้าที่การงานเนาะก็คือพัฒนาตนเองมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะฉะนั้นคู่ที่เหมาะสมอะค่ะถ้าไม่มีความเสมอเนาะถ้าไม่มีความแบบเข้าใจตรงกันเพราะว่าตัวคุณเองอะก็ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงรักสันโดษไม่ชอบความวุ่นวายแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงอะมีมีเอกลักษณ์เฉพาะตนอะคุณมีบุคลิก มีบุคลิกมีความเป็นตัวตนของคุณที่แบบชัดเจนอะที่มันค่อนข้างที่จะแบบรักสงบรักสันโดษโลกส่วนตัวสูงมากๆอย่างเงี้ยค่ะแต่เข้าสังคมได้ไหมเข้าสังคมได้ดีนะไพ่ดาวพระเกตมงคลปรับตัวได้ดีเข้าสังคมได้ดีค่ะอ่าแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยคือเป็นคนที่แบบ เข้าถึงยากอ่ะอ่าคู่ที่จะแบบเข้าผ่านเข้ามาได้ค่ะอย่างที่บอกอ่ะ จะผ่านเข้ามาก่อนค่ะยังยากเลย อ่าไม่ต้องพูดถึงว่าเข้ามาแล้วค่ะจะไปต่อกันได้ไหมอย่างเงี้ยถ้าไม่เสมอกันจริงๆอ่ะยากมากแต่มีไหมมีนะเพราะว่าไพ่ความไม่เที่ยงก็เป็นไพ่คู่คือไพ่ใบนี้นะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เนาะทำให้คุณน่ะปรงทำใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะถามว่าไม่มีอยู่ได้ไหมอยู่ได้ รักสันโดษอยู่ได้ด้วยตนเองพัฒนาความรู้มีความสุขกับการเรียนรู้มีความสุขกับการศึกษาในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเนาะแต่ก็เอามาบวกกับในเรื่องของสัมมาชีพด้วยนะอ่ามีความรู้ในการสร้างทรัพย์อะมีความรู้เป็นทรัพย์มีความสุขกับการพัฒนาตนเองอย่างเงี้ยค่ะอ่า แล้วบทสรุปนะคะช่วงปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของความรักคนโสดคนที่แบบโสดมานานหรือมีคู่ยากเนาะบทสรุปในช่วงปัจจุบันนี้เนาะไพ่อยากจะบอกอะไร คุณจะมีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักไหมไพ่ขุนแผนนางพิมพ์มีนะ ความรักอ่ะคือตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วมีคนเข้ามาชื่นชอบคุณเนาะหลายคนน่ะก็อาจจะมีคนที่แบบแสดงออกแบบชัดเจนแล้วเนาะแต่ว่าไพ่ขุนแผนเนาะคือขุนแผนเนี่ยเขาเป็น เขาก็เป็นผู้ชายที่แบบว่า อืมมีเสน่ห์เนาะแล้วก็ความรักของเขาอ่ะมันมันยังไม่ได้หยุดที่คนคนเดียวไพ่ใบนี้ถามว่าในเรื่องของความรักเนาะบทสรุปนะจะเป็นยังไงก็มีโอกาสที่จะแบบมีความรักเข้ามาแต่ว่าความรักอ่ะยังไม่ได้มั่นคงหรอกความรักจะมั่นคงก็ต่อเมื่อการงานการเงินของคุณมีความมั่นคงแล้วเท่านั้นและที่สำคัญเนาะในเรื่องของแบบเอ่อความศรัทธาเสมอกันเนาะมันก็ควบคู่มาด้วย บทสรุปความรักสามใบนะไพ่นางสีดานะคะก็ ยังรู้สึกว่ามีโอกาสเลือกอยู่เนาะเอ่อยังโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบให้ใครมาเจ้ากี้เจ้าการวุ่นวายกับชีวิตมากมายถ้าไม่ซื่อสัตย์จริงใจค่ะก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ารักตัวเองมากพออย่างเงี้ยค่ะเห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเองมากพอไม่มีความรักไม่ไม่ได้มีปัญหาเลย เทพพระอังคารบทสรุปในเรื่องความรักสำหรับคุณเนาะ จริงๆอ่ะมีคนมาชอบเยอะไม่ใช่ไม่มีแต่ถ้ามีแล้วค่ะอ่าไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจเนาะหรือว่าแบบเจ้าชู้มากรักอย่างเงี้ยอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ no สน no care เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากๆเลยแล้วก็มีคนเข้ามาชอบคุณอยู่เรื่อยๆด้วยเทพพระอังคารเนาะถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะคุณก็แบบหล่อเท่ดูดีอ่ะเออมีโอกาสเลือกก็เลือกไปก่อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ตัดสินใจรักใครแล้วอ่ะจะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากมีความรับผิดชอบสูงแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะค่ะก็เหมือนกันคุณรักตัวเองคุณเห็นคุณค่าในตัวเองแม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเนาะแต่ว่าจิตใจของคุณอะหนักแน่นเข้มแข็งแบบผู้ชายอะทำทำได้ทุกอย่างเหมือนที่ผู้ชายทำอะค่ะในเรื่องของการหาเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของการขับรถในเรื่องของการตัดสินใจเพราะฉะนั้นในชุดนี้เนาะคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากความรักที่มีเข้ามานะคะถ้ามาแล้วดีก็โอเคค่ะคุณพร้อมที่จะแบบเปิดใจแต่ถ้ามาแล้วแบบยังไม่ดีอ่ะคุณรักตัวเองมากพออยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมีชีวิตที่แบบมีความสุขในรูปแบบของคุณ ค่ะ ขอให้คุณได้เจอความรักที่ดีนะคะ ในชุดนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สาธกาพรหมยานค่ะไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ